ก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนอีกครั้งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็มาพบกับเรื่องของประโยคและการแต่งประโยคนะคะ ประโยคคือคำสองคำขึ้นไปที่นำมาเรียงต่อกันเพื่อแสดงให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ส่วนประกอบของประโยคนะคะจะแบ่งออกเป็นสองภาคภาคประธานและภาคแสดง ภาคประธานประกอบไปด้วยประธาน ภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยาและกรรมค่ะ ภาคประธาน ประธานสามารถเป็นได้ทั้งคน สัตว์ และสิ่งของค่ะ ภาคแสดงคือกริยานะคะ คือการแสดงอาการต่างๆ เช่นอาการกิน อาการร้อง การเขียน การวาด และการอ่านค่ะ ภาคแสดงในส่วนของกรรมนะคะ สามารถเป็นคน สัตว์ สิ่งของก็ได้ค่ะ อ้าว ต่อไปมาฝึกแต่งประโยคกันนะคะ น้องร้องไห้ ประโยคนี้นะคะ ประกอบไปด้วยประธานและกริยานะคะ เราเรียกประโยคนี้ว่าประโยคสองส่วนนะคะ น้องทำหน้าที่เป็นประธาน ร้องไห้นะคะ ทำหน้าที่เป็นกริยา เพราะแสดงอาการร้องไห้นะคะ น้องร้องไห้ กบกระโดด กบกระโดด กบอยู่ในส่วนของภาคประธาน กระโดดอยู่ในส่วนของกริยา กบกระโดด เป็นประโยคสองส่วนเพราะประกอบไปด้วยประธานและกริยาค่ะ ควายกินหญ้า ควายกินหญ้า ควายอยู่ในภาคประธาน กินอยู่ในภาคกริยา กรรมคือสิ่งที่ถูกกระทำคือหญ้านะคะ ควายกินหญ้า มะลิวาดภาพ มะลิวาดภาพ มะลิจะอยู่ในภาคประธาน วาดคือกริยา กรรมคือส่วนที่ถูกกระทำก็คือภาพ มะลิวาดภาพ ประโยคนี้ประกอบไปด้วยประธานกริยากรรม ดังนั้นประโยคนี้จึงเป็นประโยคสามส่วนนะคะ ชาลีเขียนหนังสือ ชาลีเขียนหนังสือ ชาลีอยู่ในภาคประธาน เขียนอยู่ในภาคกริยา หนังสืออยู่ในภาคกริยาแต่ทำหน้าที่ในส่วนของกรรมที่โดนกระทำ ชาลีเขียนหนังสือ ประโยคนี้จะเป็นประโยคสามส่วนนะคะ พี่กินข้าว พี่กินข้าว พี่ทำหน้าที่อยู่ในส่วนของภาคประธาน กินอยู่ในส่วนของภาคแสดง ข้าวอยู่ในภาคแสดง รับหน้าที่เป็นกรรมที่ถูกกระทำนะคะ พี่กินข้าว เป็นประโยคสามส่วนประกอบไปด้วยประธานกริยากรรมเหมือนเดิมนะคะ อ้าว ต่อไปจากภาพที่หนึ่งที่สองและที่สามนะคะ ให้เด็กๆลองฝึกแต่งประโยคกันค่ะ อ้าว คุณครูมีคำ โดยให้นักเรียนช่วยกันเรียงคำให้เป็นประโยคนะคะ อ้าว ฉันเก็บขยะ ฉัน อ่า ฉันขยะเก็บนะคะ ฉันขยะเก็บ เราจะสามารถเรียงให้เป็นประโยคได้อย่างไรนะคะ เฉลย ฉันเก็บขยะนะคะ อ่า ต่อไปประโยคถัดไป กินปลาแมว ถ้าเราเรียงประโยคให้เป็นประโยคที่ถูกต้อง เราจะเรียงได้คำว่าอะไรเอ่ย เฉลย แมวกินปลา ต่อไป พ่อปลาตก ถ้าเราเรียงประโยคใหม่จะได้ประโยคว่า พ่อตกปลานะคะ ยายต้นไม้ปลูก ยายต้นไม้ปลูก เมื่อเราเรียงประโยคใหม่แล้วจะได้ประโยคว่า เฉลย ยายปลูกต้นไม้นะคะ อ่า สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอจบการเรียนรู้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ